แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวจังหวัดแพร่จัดงานประเพณีตั้งธรรมหลวง ฟังเทศน์มหาชาติ มหาเวสสันดรชาดก เฉลิมพระเกียรติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สืบทอดมรดกของพระพุทธศาสนาค่ะ โดยในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่มณฑลพิธีศาลาพุทธสถาน วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่นายคุณากร คชหิรัญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดงานประเพณีตั้งธรรมหลวง โครงการเทศน์มหาชาติ มหาเวสสันดรชาดก เฉลิมพระเกียรติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจังหวัดแพร่ร่วมกับโรงเรียนพุทธโกศัยวิทยา และมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช จัดขึ้นเพื่อสมทบทุนมูลนิธิ และสมทบทุนภัตตาหาร ทุนการศึกษา ตลอดจนอุปกรณ์การเรียนของพระภิกษุ สามเณร นักเรียน และส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก อันเป็นมรดกของชาติให้กับเด็กและเยาวชน รวมถึงประชาชนทั่วไป โดยมีพระราชเขมากร เจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ สำหรับประเพณีการทำบุญตั้งธรรมหลวงฟังเทศน์มหาชาติ มหาเวสสันดรชาดก เป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณ มหาเวสสันดรชาดกเป็นเรื่องที่ว่าด้วยพระจริยวัตรของพระพุทธเจ้าในอดีตชาติ เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ทรงบำเพ็ญพระบารมีเป็นพระชาติสุดท้าย ก่อนที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ได้ตรัสแก่พระภิกษุสงฆ์โดยปรารภการประชุมพระประยูรญาติ ซึ่งมีพระเจ้าสุโธทนะ พระบิดาเป็นประธานที่เมืองกบิลพัส เมื่อครั้งเสด็จไปเมืองกบิลพัสเป็นครั้งแรก มหาเวสสันดรชาดกมี สิบสาม กัณฑ์ รวม หนึ่งพัน พระคาถา การฟังเทศน์มหาชาติถือว่าเป็นมหากุศลอย่างยิ่ง คือผู้ฟังเทศน์มหาชาติจบภายในวันเดียว จะเกิดพบศาสนาพระศรีอริยเมตไตรในอนาคต ซึ่งมีความสุขสมบูรณ์ ได้มหากุศลอันยิ่งใหญ่ และยังได้รับความสนุกสนาน และความเพลิดเพลินด้วยทำนองไพเราะของแต่ละท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
น้อยมาก เดี๋ยวจะทุกที พบอ่ะ โอ้กันละร้อยก็สิบสามร้อยดิท่านทานบารมี เมื่อเราทำอะไรเรา สมมติชาตินี้เกิดมาเราเป็นผู้ที่มี น้อย ทำไงโยม เวลาทำบุญยกมือสาธุ เกิดชาติใดภพใดโยมชาตินี้ไม่มีไม่เป็นไรแต่พยายามทำบุญเอ้ย ไปอยู่ในภพในชาติไหนขอให้มั่งมีสีสุขเราอธิษฐานเขาเรียกว่าอธิษฐานบารมี ถ้าเราไม่อธิษฐานแล้วเราไม่ทำไม่มีทางได้